สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเฉลยนะครับในตัวอย่างที่ สิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่าโจทย์บอกว่าโจทย์สั้นแค่ติ๊ดเดียวนะครับนะปฏิกิริยาอันดับหนึ่งมีค่าครึ่งชีวิตนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับข้อที่หนึ่งครับจงหาค่าคงที่อัตราปฏิกิริยาอันดับหนึ่งค่าคงที่อัตราหาได้ยังไงนะครับนะ หาได้ไงเอ่ยจาก ค่าคงที่อัตราเท่ากับลอนสองส่วน t หนึ่งส่วนสองนะครับเราก็จะได้เป็นลอนสองก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม หารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีคำตอบนะครับจะได้อยู่ที่ประมาณ ลองดูซิประมาณ นะครับ สามจุดแปดห้า คูณสิบยกกำลังลบสาม s ลบหนึ่งนะครับนั่นก็คือหน่วยของมันนะครับโอเคนะ ง่ายๆเลยนะครับต่อไปครับข้อสองครับเมื่อเวลาผ่านไปเก้าร้อยวินาทีครับนะครับอันนี้ก็คือ t เนาะเก้าร้อยวินาที เหลือสารตั้งต้นร้อยละเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับเริ่มต้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเริ่มต้นเนี่ยเหลือร้อยละเท่าไหร่นั่นแสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาให้อยู่ในรูปของ เอ ที ส่วน เอ ศูนย์ นะครับคูณกับหนึ่งร้อยเราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับนะทีนี้เรามาหาก่อนว่า จาก ln เอ ที หรือถ้าถ้านักศึกษาหาสะดวกอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอ ที เท่ากับ เอ ศูนย์ จำได้ไหมครับ e ยกกำลังลบ เค ที จำสูตรนี้ได้ไหมจากนั้นนักศึกษาย้ายไปครับนะอันนี้ย้ายไปย้ายอันนี้ไปหารได้ไหมได้แล้วไหมได้แล้วนะครับก็จะเท่ากับ e กำลัง เค ที ซึ่งจะเท่ากับ e ยกกำลัง k เท่าไหร่ สามจุดแปดห้า คูณสิบยกกำลังเท่าไหร่ครับ ลบสามนะครับคูณกับเวลาก็คือเก้าร้อยวินาทีนะครับนักศึกษาไปคิดมานะครับจะได้ค่า เอ ที นะตรงนี้นะส่วนด้วย เอ ศูนย์ นะครับเท่ากับ สามจุด หนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คืออ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปถึงตรงนี้นะครับจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสองห้า นะครับจากนั้นนักศึกษาเอาตัวเลขนี้ทำอะไรครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของสารเริ่มต้นก็จะได้ประมาณนี้นะก็ตอบเท่านี้เลยนะครับโอเคนะครับต่อไปครับข้อที่สามเลยนะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเมื่อสารตั้งต้นมีความเข้มข้นเท่านี้เฮ้ยหายังไงเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วนะฮะว่าเรทจะเท่ากับ K คูณกับความเข้มข้นของ A เนื่องจากว่ามันเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มันไม่ได้บอกอะไรมาเลยแต่มันน่าจะได้เท่านี้แหละนะครับนะ Rate นะครับก็จะเท่ากับค่าคงที่อัตราก็คือ สามจุดแปดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม คูณกับความเข้มข้นของ A ก็คือ ศูนย์จุดห้า อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้คือ initial rate ก็คือเป็นความเข้มข้น rate เริ่มต้น หรือก็ต้องเป็นความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับ หนูไปคิดค่าตัวเลขออกมานะ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าสามห้า นะฮะ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม หน่วยเป็นโมลาร์ต่อวินาทีนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้วแค่นี้แหละนะครับนะจบแค่นี้นะครับสำหรับข้อนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าผมจะให้ข้อไหนไว้ทำอีกนะครับ แต่ใน part นี้น่าจะหมดแค่ข้อนี้นะครับ โอเคนะฮะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปใน part ที่สองกันนะครับ ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม